Cross Body ผ้าซีน่ามาแล้วค่ะ ไหนใครเป็นแฟนคลับผ้าซีน่าคะเชิญด้านนี้เลยค่ะสำหรับนะคะนี่เลยค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา Chapter หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ เป็นผ้าซีน่าทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็มารอบนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดมาแต่สีเด็ดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ สีนี้ห่างหายไปนานแล้วนะคะ สวยมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผ้าซีน่าของเขาเนี่ยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วเรื่องน้ำหนักนะคะ น้ำหนักเบามากสำหรับรุ่นนี้นะคะ Chapter หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ให้ดูใกล้ๆว่าสวยมากนะคะ ดีไซน์สวยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของเขากันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาโชว์สีกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขนาดของเขาความกว้างจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ความสูง สิบแปดจุดห้า นะคะ และฐานที่ลึกถึง แปด เซน ฐานลึกมากๆเลยนะคะ แปด เซนนะคะ และที่สำคัญน้ำหนักของเขาก็เบามากๆนะคะ สองร้อยเก้าสิบสอง กรัมนะคะ ไม่ถึง สาม ขีดนะคะ สองร้อยเก้าสิบสอง กรัมเท่านั้นสำหรับนะคะ cross body นะคะ ผ้าซีน่าของเรา เดี๋ยวเราไปดูสีกันค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นสีแรกค่ะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ สวยมากนะคะ มีความแบบเก๋ๆ มีความเท่มากๆเลยนะคะ สีที่สองค่ะ จะเป็นสีดำสุดคลาสสิกนะคะ ผ้าซีน่าเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละสีคือสวยมากๆ เพราะว่าเขาจะมีความสวยของเนื้อผ้าค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ นะคะ จะเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นสีที่สองค่ะ สีดำสีที่สามค่ะ สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลสวยมากเลย เอาใจพี่ๆสายเที่ยวเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบไปคาเฟ่นะคะ ต้องมีเลยสำหรับสีนี้ สีน้ำตาลใน Chapter สิบเจ็ด ค่ะ สวยมาก และสีสุดท้ายค่ะ นี่เลยค่ะ สีเทามุกนะคะ สีนี้ก็สวยมากๆเช่นกัน เดี๋ยวแคร์เทียบให้ดูว่าระหว่างสองสีนี้นะคะ สีเทาเข้มและเทามุกเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ พี่ๆขาสองสีนี้เขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ มีความสวยนะคะที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ นี่เลย ถ้าเทามุกเนี่ยจะเป็นเทาแบบเทาสว่างนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าแต่ไม่ต้องกลัวเลอะเลย เพราะว่าผ้าซีน่าเนี่ยจะบอกเลยว่ากันน้ำนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญกันรอยขีดข่วนเลย อย่างแคร์เนี่ยเล็บยาวนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเล็บยาวโดนกระเป๋าแล้วจะเป็นรอยไหมไม่เป็นนะคะเนี่ยแค่ให้ดูว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยสวยมาก มันจะมีความแบบเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยสำหรับผ้าซีน่านะคะ และที่สำคัญน้ำหนักเบามากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดถึงสี่สีนะคะ สี่สีเลยนะคะ แค่แจ้งขนาดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรีวิวช่องกันดีกว่าค่ะสำหรับช่องนะคะ เดี๋ยวแคร์ขออนุญาตรีวิวเป็นสีน้ำตาลละกัน เพราะว่าสีนี้สวยมากๆเลย อยากให้พี่ๆได้เห็นใกล้ๆนะคะสำหรับดีไซน์ของเขานั้นนะคะ จะเป็นกระเป๋า cross body size S กึ่ง M นะคะ คุณลูกค้า ด้านหน้านะคะจะนี่เลยนะคะ เป็นฝาเปิดปิดแบบนี้นะคะ ที่เป็นลาย นะคะเลขาคณิตแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบรูปทรงเลขาคณิตนะคะ มีความเก๋มากๆเลยนะคะ แค่ด้านหน้าเนี่ยก็มีความเก๋แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกระดุมหนึ่งเม็ดตรงนี้นะคะ เปิดง่ายติดง่ายมากๆเลย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นซิปอีกนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะทำเป็นเปิดปิดอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกลัวของหายเลย เพราะว่าเราทำเป็นซิปด้วยอีกชั้นหนึ่งนะคะ ป้องกันนะคะ เปิดออกมานะคะ จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ คุณลูกค้าไม่ไม่ซับซ้อนใดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ รุ่น plus รุ่น Note เนี่ยสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะล้วงง่ายหยิบง่ายหยิบสะดวก หรือว่าจะเป็นทิชชู่เจลแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็สามารถใส่ลงไปในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รูดซิปปิดนะคะ นี่ ส่วนช่องหลักตรงกลางนะคะ เปิดออกมานะคะ ช่องตรงกลางของเขาเนี่ยว้าวมากๆเลย เพราะว่าพื้นที่ฐานเขาตั้ง แปด เซนคุณลูกค้านะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ นี่เลยจะมีช่องใส่ของที่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลิปสติกปากกา อายไลเนอร์ แป้งตลับต่างๆ ใส่ลงไป ฝั่งตรงนี้นะคะจะมีเป็นช่อง safety ใส่ของสำคัญค่ะ เครื่องเพชรจิวเวลรี่นะคะ สมุดธนาคาร book bank ที่พี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็สองช่องที่เป็นช่องตะข่ายตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย เนาะใครที่แบบอุ๊ยพี่เนี่ยขี้ลืมจังเลยเอาอะไรใส่ลงไปก็หาไม่เจอขี้ลืมนะคะ แค่แนะนำเลยรุ่นนี้เพราะว่าเขาจะเป็นช่องตะข่ายแบบนี้ เวลาที่พี่ๆใส่ของเนี่ยหาเจอแน่นอนนะคะ มองเห็นด้วยนะคะ แบบนี้เลย ตรงกลางนะคะเรานะคะมีสายคล้องพวงกุญแจมาให้นะคะ นี่เลยเอาใจพี่ๆนะคะ ที่นะคะหากุญแจบ้านไม่ค่อยเจอหากุญแจรถไม่ค่อยเจอต้องมีเลยนะคะ เพราะว่าหยิบง่ายสะดวกมากๆเลยหายังไงก็เจอนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงกลางนะคะเขาสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ wallet ได้นะคะ ขนาดของเขาเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ wallet ได้นะคะ เดี๋ยวแคร์ลองให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะนี่จะเป็น wallet นะคะ รุ่นล่าสุดของเราเลย wallet number six ของเรานะคะ สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ใส่ลงไปได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ เยอะแยะมากมายเลยที่จะให้พี่ๆใส่ของเข้าไปได้อีกนะคะร่องสั้นสามารถใส่ได้นะคะ กล่องแว่นก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะ และช่องด้านหลังค่ะ มีความเก๋มากๆเลยนะคะ เปิดออกมาตรงนี้เขาจะเป็นช่องซิปโค้งนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ช่องด้านหลังเขาจะมีช่องใส่บัตรทั้งหมด สี่ ช่อง พี่ๆสามารถจัดเรียงลงไปได้เลยค่ะ บัตรต่างๆ บัตรสะสมแต้มนะคะ เอาใจพี่ๆสุดๆเลยนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้หยิบง่ายหยิบสะดวกต้องช่องนี้เลยนะคะ ด้านข้างใส่เป็นลิปสติกนะคะ ต่างๆได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ยังสามารถใส่อย่างอื่นได้อีกนะคะ เพราะว่าเขามีความกว้างมากๆนะคะเนี่ยเปิดง่ายหยิบง่าย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องของเขาต่างหากนะคะ พี่ๆขาเป็นช่องแยกต่างหากเลย เพราะฉะนั้นเวลาหยิบใช้งานเนี่ยจะหยิบค่อนข้างง่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะนะคะ เขามาพร้อมกับสายที่เป็นสายไฮบริดนะคะ คุณลูกค้าแบบนี้เป็นแผ่นรองบ่านุ่มนิ่มแบบนี้นะคะ ช่วย support บ่า support ไหล่พี่ๆรับรองว่าสะพายแล้วสบายบ่าสบายไหล่แน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าเรียกว่า Chapter หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะสำหรับราคานะคะ เดี๋ยวแค่แจ้งราคาเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ Chapter หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ ส พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถนำอั่งเปามาเป็นส่วนลดได้ และลูกค้าที่เป็น วี ไอ พี สามารถลดเพิ่มได้ค่ะ และก็พิเศษสุดๆค่ะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้านะคะสองรายการนะคะ คู่กัน จะซื้อรุ่นนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปด คู่กับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ รับไปเลยค่ะกระเป๋า ซี บี นะคะ กระเป๋า ซี บี นี่เลยค่ะ ลาย Garden Flower แบบนี้ให้ไปเลยสำหรับโปรโมชั่นซื้อคู่นะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าคู่กันรับไปเลยค่ะ หนึ่ง ใบแบบนี้ และพิเศษกว่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่นะคะมีบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตสามารถนะคะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หก เดือนเลย ท่านไหนที่ถือบัตรกสิกร เค ที ซี เนี่ยไม่จำกัดขั้นต่ำเลยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำสามารถนะคะรูด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ส่วนธนาคารนะคะ เอส ซี บี กรุงเทพนะคะ ธนชาตินะคะ จะมีขั้นต่ำ สามพัน บาทค่ะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อกับพี่แอดมินได้เลย หรือว่าอยากจะไปดูของจริงที่หน้าร้านของเรานะคะ ก็มีทั้งหมดถึง เจ็ด สาขาเลยนะคะ ในกรุงเทพของเรา ไม่ว่าจะเป็นสาขาเซ็นทรัลพระรามสาม พระรามสอง เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ไปช็อปกันได้เลยค่ะ